กราบสวัสดีริงโตโกเมทัสไซวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกในเกม ซามูไรฮอนดะเกียรติยศยากุซ่าให้ วันนี้มาแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น มาวันนี้มาที่ทุนน้อย เก้าสิบเก้าบาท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  อ่ะประเดิมด้วยเจ็ดบาทสิบหมุนกันไหม คุณไม่ได้ใส่อิติกะชิมะตุชุตุตุตุโถ ไอ้ โอ้ ดิดเกิน อืม scatter เหรียญทอง เหรียญทองทุกพ่อ มา สิบหมุนไม่มีอะไรครับผม ขับต่อเลย ห้าสิบบาท เอ้ย bet สองบาทห้าสิบหมุนโอ้โหนี่ bet ห้าสิบบาทนี่ตาเดียวก็น่าจะหมดแล้วนะอย่างนี้ ดูทรงอย่างนี้ อ้าว ได้เรื่องหรือเปล่า ได้เรื่องหรือเปล่า โอ้โห ดอกเมื่อกี้มันเลยไปนะ มาต่อ โจเดะ คูณสองมาอีกบาทได้วายครับผม มาอีกสี่สิบบาทโอ้โหวายสวย อีหนู มาอีกโอ้โหเจ็ดสิบสองบาทสวยสวย โอ้โห scatter จะลงเลยหรือเปล่า scatter จะลงเลยหรือเปล่ามาลุ้นกัน อืม โอ้โห ตัวเด็กก็ไม่มานี่ขนาดมีตัววายนะเนี่ย
かなうわけがない。
ตัวไม่ได้กูได้ได้ อะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง ตืดตืดตืด อือหือ ดึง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  ตึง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  วาย สวย มาอีกเด้อน้องเด้อ ทุนน้อยดูไว้ครับผม เล่นเบ็ดยังไงก็ ถือว่าเป็นวิทยาทานนะ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับผม เพราะว่าการเล่นแบบจานนี้อันตรายมาก อันตรายมาก อันตราย อ๋อฮะอันตราย โอ้โห เนี่ย เป็นสองบาท ไหล โอ้โห ดูยังไม่สุด ยังมาอีก มีอีกไหม
ふっ、
โอ้โห
雑魚が俺に勝てると思うな。
แล้วกูเดาอะไรจะภาษาอะไรก็ไม่รู้ มา ไอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะในช่องจารย์พีตีมือแตกนะ อืม โอ้โหติดชึ่ง ติดชึ่งติดชึ่ง มันไม่มาเราก็เปลี่ยนเบ็ดเลย ดูภายในสามสิบหมุนห้าสิบหมุนน่ะ ประมาณเนี้ย สามสิบหมุนห้าสิบหมุนถ้าเกิด เคาะแล้วยังไม่มาก็เปลี่ยนเบ็ดวนไปเรื่อยๆ จะสับไปสับมาก็ได้นะ หรือล้างหน้าเบ็ดด้วยเบ็ดบาทก็ได้ อ้าว โอ้โห โชะ โอ้โหขาดไปหนึ่งตัว ขาดไปหนึ่งโตแค่นั้นเมื่อกี้อื้อหือ โอ้โหตัวนี้คูณมาเยอะเลย ลงมาอีก อ้อ ลงมาแค่นี้อย่ามาเลย เสียเวลา อืม นี่ยังไม่ครบแล้วก็เปิด ดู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 รอบมันไป ดูดูรอบมันไป สมมติอาจารย์แบบเออถ้าเกิดแตกบิ๊กแจ็คพอตทีนึงก็จานก็พอนะเอาให้แค่เลย ทุนไปหน่อย ก็เพียงพอแล้ว สล็อตอ่ะมันก็สล็อตมันก็คือสล็อตอ่ะ อย่าไปหวังอะไรมาก หนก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  โชว์โอ้โห โอ้โห อย่าไปหวังอะไรมากสล็อตก็คือสล็อต ไปห้ อ้าว โอ้โฮ เฮ้ย ได้ลุ้น ตุบ ๆ โอ้โฮ มา
ふん、
เฮือ
やるしかねえ。
วารุสคานะโอโตนะ ฮิเมนะ <chuckles> มาโอ้โฮเพลงโคตรเร้าเลย บอกเลย เพลงยังเร้า มาเก้าสิบสอง
これが実力の差だ。覚えておけ。
โอ้โฮ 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 มาอีกแน่ อืม แตกอะไรก็ได้ครับผมแตกอะไรก็ได้
俺にかなうわけがない。
บอกเลย แตกตัวอะไรก็ได้ ขอให้แตก คูณมาเยอะแล้ว อื้อฮือ ไป โอ้โฮ
雑魚が俺に勝てると思うな。
โอ้โฮซาโบราบาซาบาดาโฮ มาดอกสุดท้าย โอ้โฮ
ふん、
ได้มาเท่าไรครับ
見事だ。
สี่ร้อยสี่สิบห้า มาเนี่ยได้แค่นี้จ๊ะ นุ่มๆแล้ว ค่าแรงแต่ละวัน อ้าว เฮ้ย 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 ยังไม่ทันหายใจเลยเนี่ย
ああ、覚悟はできてるか。
โอ้โฮ โอ้โฮ ยังงง ๆ อยู่เลย ไปต่อ คูณมา ไม้ อื้อฮือ สวย ลงมาอีก เออ เออ ลงมาอีก เออ หลงมาอีก สวย เออ มาร้อยสิบ
これが実力の差だ。
มาสี่สิบเอ็ด
覚えておけ。
โอ้โห ไป คูณสิบสอง โอ้โห
俺にかなうわけがない。
เดิมขอแตกอะไรก็ได้ ขอตัวคูณด้วย อือหือ อือหือ ขอตัวคูณด้วย โอ้โห เมตาไซ โอ้โห โอเมตาไซ โอ้โห วายด้วยครับผม วายด้วยครับผม โอ้โห
雑魚は俺に勝てると思うな。
โอ้โหเงินรางวัลซุปเปอร์เมกะ แปดร้อยเก้าสิบหก บาท สวยละ สวย
素晴らしい結果だ。
สวยบอกเลย ดูไว้ น้อง โหเนี่ย แค่นี้พอเลย จริงๆ bet ขึ้น bet ลง bet ขึ้น bet ลง อาใครอยากให้จารย์รีวิวเกมไหนของค่าย พี จี ทุนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ อย่าลืมคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ เออ มา ส่วนคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ ติดตามได้ในช่องจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะ มา สำหรับวันนี้ก็หูย หวานเจี๊ยบ อ่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ